สวัสดีจ้ะทุกคนป้านัทนะ วันนี้ป้านัทจะพาทำคุกกี้ถั่วรวมมิตร ทำไว้เป็นอาหารว่าง กินกับกาแฟ หรือเป็นของฝากก็ได้ เริ่มขั้นตอนแรกป้าจะนำถั่ว ไปอบในตู้ก่อน แบ่งแป้งออกมา 50 กรัม แล้วก็เตรียมมาไปคั่ว แล้วก็แป้งข้าวโพดอีก 40 กรัม คั่วให้หอมแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนำมาใช้ คั่วให้เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนิดๆ คั่วไฟกลางไปทางอ่อนระวังไหม้ด้วยนะ ถั่วเม็ดใหญ่อะป้าใส่ไป 10 นาที ส่วนเม็ดเล็กป้าใส่ไป 5 นาที ใส่ทีหลัง พักไว้ให้เย็น ต้องเทออกจากถาดใส่ภาชนะอื่น มันจะได้เย็นไวขึ้น เริ่มจากเนยอุณหภูมิห้องน้ำตาล น้ำมันพืช ไข่ไก่ แล้วก็ผงฟู ตามด้วย เขาเรียกอะไรอะ วานิลา น้ำตาลวานิลา แล้วก็แป้งข้าวโพดที่เราคั่วไว้ เทลงผสมในอ่าง บี้ให้เนยละลายก่อน ใช้ตะกร้อมือตีให้เนย ฟูนิดหน่อย น้ำตาลละลายหมด แล้วก็พักไว้ ป้าจะเอาถั่วใส่ถุงแล้วก็บดมันซะหน่อย ติบดให้แตก แต่ไม่ต้องละเอียดนะ แค่หยาบๆ นำถั่วที่เราบดอะลงมาเทผสม คลุกให้เข้ากัน ตามด้วยแป้งสาลีที่เราคั่วไว้ 50 กรัม ใส่ลงไปแล้วก็คลุกให้เข้ากัน แล้วทยอยใส่แป้งสาลีส่วนที่เหลือให้หมด ทยอยใส่ไปเรื่อยๆ พยายามใช้พายคนไปไปมามา มันจะเข้ากันง่ายนะ เพราะว่าเนื้อมันจะออกค่อนข้างแฉะๆ แต่ว่าพยายามจะไม่นวดใช้พายอย่างเดียว คือนวดให้มันน้อยที่สุดอะนะ ก็แค่ขยำขยำ พอมองไม่เห็นเม็ดแป้ง เราจะไม่นวดเหมือนขนมปังนะ ขยำขยำซะหน่อย ขนาดนี้ก็เริ่มใช้ได้แล้ว ป้าจะนำไปวางบนถาดที่รองด้วยกระดาษไข หลังจากนั้นป้าจะพยายาม เขาเรียกอะไรอะ กดให้มันแบนออกให้มันเป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยม ไม่ต้องกดแน่นนะ ความหนาก็น่าจะอยู่ประมาณสักเซนหน่อยๆอะนะ หลังจากนั้นป้าก็จะตัด ให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดประมาณ2 คูณ 2 เซนติเมตร กะกะเอา ใหญ่มั่งเล็กมั่ง ตัดไปตัดมามันก็เบี้ยวๆ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ไม่เท่ากัน จับแยกออก จากกันเป็นแต่ละชิ้นแล้วก็วางเรียง ต้องอย่าให้มันติดกันวางห่างกันนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าติดมือเยอะก็เอานิ้วไปจุ่มแป้งนวลซะก่อน ป้าจะนำไปอบไฟบนล่าง อุณหภูมิ 170 องศา ประมาณ 20 นาที ป้าจะทิ้งไว้ให้เย็น สนิทซะก่อน ป้าจะแบ่งออกเป็น3ส่วนก็คือเคลือบน้ำตาลไอซิ่งอย่างเดียว แล้วก็ไม่เคลือบน้ำตาล แล้วก็ น้ำตาลไอซิ่งผสมผงอบเชย อันนี้หอมมากเลย เวลาเรากินกับกาแฟหอมมาก ก็นำคุกกี้ของเราลงไปคลุกให้ทั่ว อบเชย เวลาเอามาผสมกับน้ำตาลไอซิ่งแล้วคลุกเนี่ยหอมมากเลย มันจะหอมผงอบเชย แล้วข้างในของคุกกี้เราก็จะได้รสชาติของ ถั่วต่างๆที่เราบดผสมลงไป อร่อย ถ้าใครชอบคุกกี้ก็ลองทำดู ป้านัทขอจบคลิปแค่นี้ก่อน ถ้าใครชอบคลิปป้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ป้านัทด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ